กิเลสไม่ได้อยู่ที่กายนะกิเลสอยู่ที่ใจมันต้องเห็นมันจะสร้างเรื่องราวขึ้นมาต้อนเราไว้ในความฝันก็จะลุกเข้าไปถึงความฝันนั่นแหละเห็นไหมพระโพธิละยกตัวอย่างพระโพธิละเป็นพระที่เรียนจบพระไตรปิฎกเป็นผู้มีความรู้มากแต่ว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าใบลานเปล่าไปที่ไหนเอามาแล้วเหรอใบลานเปล่าไปเอาไปแล้วเหรอใบลานเปล่าเจอก็ทักแต่ใบลานเปล่าใบลานเปล่าคือท่านเรียนแต่ท่านไม่ได้รับ คือยังไม่บรรลุธรรมนั่นแหละ คือเรียนเฉยๆแต่ยังไม่ได้รับผลของการปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็ทักว่าเป็นยังไงใบลานเปล่ามาแล้วเหรอใบลานเปล่าไปแล้วเหรอใบลานเปล่าทักก็เกิดความละอายใจไม่อยากให้พระพุทธเจ้าทักแบบนี้ก็เลยหาที่ปฏิบัติจะพ้นจากกิเลสกับเขาบ้างอย่างเงี้ยก็ไปเข้าไปในป่าไปเจอวัดแห่งนั้นมีพระอรหันต์อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลย20ตั้งแต่เจ้าอาวาสจนถึงเณรก็ไปหาเจ้าอาวาสช่วยสอนผมหน่อยครับนะ โอ้ท่านเป็นคณาจารย์ใหญ่เป็นพระมหาเถระมีความรู้มากผมสอนท่านไม่ได้หรอกเพราะอย่างนั้นก็ไล่ลงไปรองเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสก็โอ้ผมก็สอนท่านไม่ได้หรอกรองเจ้าอาวาสก็ส่งไปองค์ที่3โอ้ผมก็สอนท่านไม่ได้ขนาดองค์นั้นยังสอนไม่ได้เลยผมจะสอนท่านไล่ลงไปไล่ลงไป จนไปถึงเณรถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนกับมันไต่ระดับ ความถือตัวนะโอ้ความถือตัวเจ้าอาวาสสอนไม่ได้ นี่จะสอนได้ไหมมันค่อยๆขัดความถือตัวลงไปเรื่อยๆจนไปถึงเณร เณรก็เห็นโอ้ พระมหาเถระเป็นผู้มีวิชามากนะ ผมเป็นเณรผมจะสอนท่านได้ยังไงสอนเธอเณรจนกราบเณรสอนผมหน่อยสอนผมหน่อย เณรก็เห็นพระมหาเถระใส่จีวรสวยไงก็เลยใช้ให้ไปเข้าป่าให้ไปลงน้ำอย่างเงี้ยนะจะลองดูในความถือตัวทิฏฐิมานะอะไรเงี้ยเอ้า ถ้าอย่างนั้นท่านคลองผ้าเข้าไปในป่าหน่อยสิไปถึงก็จะเป็นหนามมันก็จะเกี่ยวผ้าไง พอแตะก็ว่าจะเกี่ยวผ้าก็เณรก็บอกหยุดก่อนหยุดก่อนเอาเท่านี้พอแล้ว ไหนท่านคลองผ้าลงน้ำให้ดูหน่อยสิลงไปคือตามคำสั่งว่ากันเถอะเชื่อฟังโดยดียอมตามคำสั่งเณรพอก่อนพอก่อนเอาขึ้นมาแสดงว่าอย่างนี้สอนได้เณรว่าเณรสอนว่าไงรู้ไหมเณรสอนว่ามันมีโพนปวกอยู่โพนหนึ่งมีทางเข้าออกอยู่6ทางให้ปิดทางเข้าออกเสีย5ทางแล้วให้ดักดูทางที่มันจะออกนั่นแหละถ้าเจอมันออกมาตรงนั้นตรงนั้นแหละให้ดักจับเอาเหี้ยได้เลยว่างั้นโพนปวกไปดักจับเอาเหี้ยที่โพนปวกอะไรคือทางออก5ทางทางออก6ทาง นะตาหูจมูกลิ้นกายใจให้มาปิดตาซะปิดหูซะก็คือสำรวมสงบระงับลงมาให้มาเฝ้าดู ไปเห็นความจริงว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่กิเลส จนไปเห็นตัวที่มันดิ้นไอ้เมื่อมันดิ้นออกมานั่นแหละให้ดักจับตีมันเลยตัวเหี้ยออกมาตรงนั้นนั่นแหละท่านก็ไปปฏิบัติตามท่านก็ไปเห็นจริงเฝ้าดูตัวที่มันดีดมันดิ้นอยู่ในใจเราก็ไปจับเอาตัวนั่นแหละก็ทำให้ท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้